สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนหลังข่าวค่ะอยู่กับดิฉันณัฐิชากรกลัมพนันนะคะพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะคุณจะได้รับสาระความรู้ที่น่าสนใจในการดูแลสุขภาพนะในการดูแลกายของคุณดูแลใจของคุณให้มีความสดใสในทุกวันนั่นเองหรือพูดง่ายๆเลยทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขด้วยวิธีการดูรายการคนหลังข่าวนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะก็จะมีเรื่องราวของผลไม้ชนิดหนึ่ง ทุกคนรู้จักกันดีแล้วทุกคนก็ทราบกันดีด้วยว่าประโยชน์ของผลไม้ชนิดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นก็คือส้มนั่นเองนะคะซึ่งรับประทานในปริมาณที่พอดีร่างกายก็จะได้รับประโยชน์แบบเพียงพอแต่ถ้าเกิดว่ารับประทานมากจนเกินไปผลตอบกลับก็มีเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะต้องไปติดตามในถึงประเด็นนี้ด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะด้วยหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยเช่นเดียวกันในช่วงเบรกสุดท้ายนะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้
ใช้เป็นเท่ากับออมออมออม
ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยงควรออม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการใช้เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
ปรับกลยุทธ์ทันต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ คัดสรรช่องทางการลงทุนจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลักทรัพย์ และผู้จัดการกองทุนชั้นนำ
รับโอกาสการทำกำไรที่ดี ลดความเสี่ยงการลงทุน
รู้รอบรู้ทันรู้ก่อนใคร ใน ที เอ็น เอ็น รู้ทันลงทุน
ที่ขยายเวลาใหม่เป็น หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของผลไม้สิ่งแรกเลยผลไม้แรกๆเลยที่จะต้องนึกถึงนั่นก็คือส้มนะคะส้มเนี่ยพอเรารับประทานในปริมาณที่เพียงพอแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์กับร่างกายแน่ๆประโยชน์ของมันคืออะไรคะวิตามินซีที่ได้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ดีต่อสู้กับโรคร้ายต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ต่อสู้กับไข้หวัดต่างๆได้เป็นอย่างดีดูแลผิวพรรณของเราให้สวยงามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานในปริมาณที่พอเหมาะพอควรเกิดประโยชน์แน่ๆค่ะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเรารับประทานหรือว่าเรากินไปมากจนเกินไปสิ่งที่ได้รับเนี่ยมันก็มีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะช่วงนี้แหละเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมลงลึกไปดูกันหน่อยว่าประโยชน์ของส้มคืออะไรและเราต้องรับประทานแค่ไหนถึงจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ
ส้มเป็นผลไม้ที่มีการเพาะปลูกมาหลายพันปีแล้วนะคะ โดยอยู่ในตระกูลซิตรัส เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนและเขตกึ่งร้อนของทวีปเอเชีย รวมไปถึงในหมู่เกาะมาลายู ส่วนในประเทศไทยก็มีหลักฐานเป็นรายงานที่กล่าวถึงส้มชนิดต่างๆ คือส้มโอ ส้มแก้ว และมะกรูด โดยเป็นรายงานที่มีต้นฉบับเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลและจัดพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบหก ค่ะ ส้มถือเป็นผลไม้ที่มากไปด้วยคุณค่า ดังนั้นในวันนี้เราจะมาดูสรรพคุณของส้มกันค่ะ ส้มเป็นผลไม้แก้ท้องผูกนะคะ ถือว่ามีใยอาหารสูง ช่วยในระบบย่อยอาหารและการขับถ่าย ส้มหนึ่งผลใหญ่จะได้ใยอาหาร สองจุดศูนย์ กรัม นอกจากนี้ยังสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายได้ เนื่องจากส้มมีวิตามินซีมาก จึงจัดเป็นผลไม้กระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย ช่วยทำให้เราป่วยยาก เชื้อโรคและไวรัสต่างๆ มีโอกาสจู่โจมเราได้น้อย นอกจากนี้ก็ยังช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด น้ำตาลฟรุกโตสในเนื้อส้มมีส่วนช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงหลังจากที่กินส้มเข้าไป อีกทั้งไฟเบอร์ในส้มก็ยังช่วยทำให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกทางหนึ่ง จึงจัดได้ว่าส้มเป็นผลไม้ช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกชนิดหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ส้มก็ยังช่วยลดความดันโลหิตส้มถือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม และยังมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างต่ำ จึงช่วยในกระบวนการไหลเวียนโลหิตได้ดี ทำให้ร่างกายควบคุมความดันโลหิตได้อย่างสมดุล และยังช่วยลดความดันเลือดในคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วย รวมถึงสามารถลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ในเนื้อส้มไม่มีคอเลสเตอรอล ขณะที่วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่มีในเนื้อส้มก็มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะคะ สารต้านอนุมูลอิสระนั้นจะเข้าไปปกป้องหลอดเลือด ไม่ให้อนุมูลอิสระเข้ามาเกาะและก่อให้เกิดไขมันพอกพูนไปเรื่อยๆ จนก่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อย่างโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหัวใจเป็นต้นค่ะ ส้มสามารถบำรุงหัวใจได้เพราะโพแทสเซียมในส้มเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทำให้หัวใจทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ในส้มก็ยังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่ดีต่อการทำงานของหัวใจ ช่วยทำให้หัวใจเต้นในจังหวะปกติ และช่วยในการไหลเวียนของเลือดให้เป็นไปอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต มีการศึกษาพบว่าน้ำส้มมีส่วนช่วยลดการเกิดนิ่วในไตโพแทสเซียมในส้มจะช่วยยับยั้งการเกิดนิ่วต่างๆในร่างกายค่ะ และยังช่วยทำให้นิ่วนั้นถูกขับถ่ายออกมาพร้อมกับของเสีย ลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต และนิ่วในอวัยวะอื่นๆได้ด้วย ยับยั้งการเกิดแผลเปื่อย มีการศึกษาพบว่าคนที่ร่างกายได้รับวิตามินซีสูง จะมีโอกาสเกิดแผลเปื่อยได้น้อยกว่าคนที่ร่างกายได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอต่อความต้องการและส้มก็เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากถึงร้อยละแปดสิบเก้าของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ลดความเสี่ยงโรคสโตรก อาการสโตรกนั้นเกิดจากการที่หลอดเลือดตีบแตกตัน ซึ่งจากการศึกษาของมูลนิธิโรคหัวใจแห่งอเมริกา พบว่าการรับประทานผลไม้ประเภทซิตรัสอย่างส้มและเกรปฟรุตมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคสโตรกในผู้หญิงได้ถึงร้อยละสิบเก้า เมื่อเทียบกับอาสาสมัครที่กินผลไม้ในกลุ่มซิตรัสน้อยกว่า ป้องกันมะเร็งในเนื้อส้มมีสารต้านอนุมูลอิสระประเภทฟลาโวนอยด์ค่อนข้างจะสูงค่ะ เจ้าสารตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ อีกทั้งเนื้อส้มที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ก็ยังจะช่วยขับเอาของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ออกมา จึงช่วยลดโอกาสเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกทางหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการศึกษาพบว่าสารซิตรัสในส้มสามารถต้านการเกิดมะเร็งช่องปาก มะเร็งผิวหนัง มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม และมะเร็งกระเพาะอาหารได้ด้วย ลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม มีงานวิจัยที่เปิดเผยข้อมูลออกมาว่าเพียงแค่กินส้มวันละผลก็ช่วยลดโอกาสเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ ส้มช่วยบำรุงผิวสารต้านอนุมูลอิสระผสานกับพลังแห่งวิตามินซี มีส่วนช่วยในการปกป้องเซลล์ผิวจากการถูกแสงแดดทำร้าย ปกป้องผิวจากมลพิษ ช่วยลดการเกิดริ้วรอย และช่วยบำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรง ทำให้ผิวดูกระชับตึงมากขึ้น เนื่องจากวิตามินซีเป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ถึงแม้ส้มจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการนะคะ แต่ว่าก็มีข้อควรระวังในการกินส้มที่อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านใส่ใจกันด้วย นั่นก็คือถึงแม้ว่า เราจะรู้สึกว่าส้มเป็นผลไม้แล้วมีประโยชน์มากมาย แต่เราควรจะเลือกกินส้มแบบผลมากกว่าน้ำส้มนะคะ เพราะ ถ้าหากเรากินน้ำส้มอาจจะมีส่วนผสมของน้ำตาลเพิ่มขึ้นมา แล้วทำให้เราพลาดโอกาสในการได้รับกากใยอาหารอีกด้วย สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเองก็ควรต้องจำกัดปริมาณการกินส้มไม่ให้มากจนเกินไปค่ะ นั่นคือต้องไม่เกินสองผลต่อวัน เพราะถึงแม้ส้มจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ว่าการกินส้มมากจนเกินไป ก็อาจทำให้ร่างกายของเราได้รับน้ำตาลมากเกินไปด้วยเช่นเดียวกัน ผู้ป่วยโรคไตก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานส้มนะคะ เพราะว่าส้มเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง อาจจะส่งผลทำให้อาการไตกำเริบได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ลองมาดูประโยชน์ของเปลือกส้มกันบ้างดีกว่า เรารู้กันอยู่นะคะว่าส้มมีวิตามินซีสูง แต่ในส่วนของเปลือกส้มจะมีใครรู้บ้างคะว่าเปลือกส้มมีวิตามินซีสูงกว่าผลส้มเกือบสองเท่า แล้วก็เป็นแหล่งรวมแร่ธาตุต่างๆ ทั้งโพแทสเซียม แมกนีเซียม วิตามิน บี สอง วิตามิน เอ ที่สำคัญในเปลือกส้มปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยยังมีแคลเซียมสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัม ซึ่งก็มากกว่าเนื้อส้มในปริมาณเท่าๆกันที่มีแคลเซียมอยู่ประมาณ สี่สิบ มิลลิกรัมเท่านั้น เปลือกส้มมีคุณประโยชน์ดีๆกับร่างกายที่เราคาดไม่ถึงดังนี้ค่ะ หนึ่ง บำรุงสุขภาพฟันและกระดูกมีผลการศึกษาพบว่าในเปลือกส้มประมาณ หนึ่งร้อย กรัม จะมีปริมาณแคลเซียมสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัม ซึ่งก็มีแนวโน้มจะช่วยบำรุงกระดูกและฟันของเราได้สบายๆเลย นอกจากนี้ยังช่วยคลายเครียดได้ กลิ่นส้มเป็นกลิ่นซิตรัสที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในเรื่องของการช่วยผ่อนคลาย ระบบประสาทของร่างกายได้ เพียงแค่เรานำเอาเปลือกส้มมาคั้นให้น้ำมันหอมระเหยในเปลือกส้มไหลออกมา จากนั้นจะนำมาสูดดมเติมความสดชื่น หรือนำมานวดแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
แหมเป็นยังไงกันบ้างคะบางท่านเนี่ยรับประทานส้มเนี่ยบางคนถึงขั้นเป็นโลเลยนะคะต่อวันบางทีการรับประทานมากจนเกินไปก็จะเกิดผลเสียกับร่างกายด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นการรับประทานโดยเฉพาะส้มที่เป็นของหวานแบบนี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นความหวานตามธรรมชาติก็ตามทีแต่ว่าผลที่มันกลับมาในร่างกายของเราถ้าเกิดว่าเรารับประทานมากจนเกินไปเนี่ยก็ต้องส่งผลเสียเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นทานทุกอย่างให้พอเหมาะพอดีแล้วร่างกายเราจะแข็งแรงนั่นเองนะคะขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งหลักสูตรแหมน่าสนใจมากๆเป็นหลักสูตรที่เป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนั่นเองค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้
ใช้เป็นเท่ากับออมออมออม
ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
ฮะ แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยงควรออม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการใช้เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ติดตามข่าวเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึกรอบด้านกับ ที เอ็น เอ็น Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน เปิดมุมมองการลงทุนทุกรูปแบบพร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ
เขาก็ชูจุดเด่นเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกัน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการคนหลังข่าวนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปติดตามการอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงหรือที่เรียกว่ามสรุ่นที่สิบหกนะคะแม่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่หน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยร่วมมือกันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
การอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงหรือมสรุ่นที่สิบหกจัดโดยมูลนิธิจัดการเพื่อความมั่นคงโดยมีพลเอกจรัญกุลวณิชเป็นประธานมูลนิธิและพลเอกดอกเตอร์มารุตปัจโชตสิงห์ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวบรรยายหัวข้อความร่วมมือภาครัฐและเอกชนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศว่าหอการค้าไทยที่มีอายุการก่อตั้งมากกว่า เก้าสิบ ปีมีสมาชิกทุกจังหวัดกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บริษัททำงานร่วมกับทุกฝ่ายโดยใช้เครือข่ายสร้างความเข้มแข็งด้านการค้าการลงทุนตั้งเป้าในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งจะเพิ่มสมาชิกให้ได้ สองแสน รายเพื่อเปิดโอกาสให้ เอส เอ็ม อี เข้ามามีส่วนร่วม ในส่วนของสภาหอการค้าไทยทำงานเชื่อมโยงระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยให้ข้อมูลเผยแพร่ข้อมูลด้านเศรษฐกิจและการลงทุนการค้าการเกษตรภาคบริการและมีการทำงานระหว่างเอกชนและเอกชนและทำงานร่วมกับรัฐบาลทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทำงานในแนวทางเดียวกันเพิ่มขีดความสามารถช่วย เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนจะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเศรษฐกิจของประเทศไทยขับเคลื่อนโดยเอกชนต้องทำให้ภาครัฐเข้าใจการทำงานของภาคเอกชนโดยหอการค้าไทยเป็นตัวกลางแสดงจุดยืนที่ชัดเจนให้รัฐบาลได้รับทราบถึงแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจเห็นได้จากในช่วงเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภาครัฐและเอกชนทำงานประสานร่วมกันเป็นทีมไทยแลนด์ทำให้ไทยผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า มาได้ ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าภาคเอกชนมีการทำงานร่วมกับรัฐบาลชุดปัจจุบันโดยเร่งสร้างความเชื่อมั่นในสายตานักลงทุนต่างชาติการปราบปรามคอร์รัปชันอย่างจริงจังแผนกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นโดยเร็วเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวไทยและสร้างความเชื่อมั่น นโยบายการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้ประชาชน โดยภาคเอกชนได้มีการสะท้อนมุมมองและความเห็นไปยังรัฐบาล เป็นนโยบายหาเสียงที่อาจจะกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล แต่หากจะกระตุ้นเศรษฐกิจควรเน้นการช่วยเหลือที่กลุ่มเปราะบาง ภาคเอกชนนำเสนอว่าทำอย่างไรให้รัฐบาลกระตุ้นเยียวยาเศรษฐกิจโดยใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ค้างท่อในส่วนของภูมิภาค รัฐวิสาหกิจ เช่นงบภัยแล้ง งบน้ำท่วม เอาเงินเหล่านั้นมาใช้ โดยขอให้ทุกหน่วยงานภาครัฐ เตรียมความพร้อมแผนการใช้งบประมาณ เชื่อว่าเศรษฐกิจของไทยมีเม็ดเงินอัดฉีดลงไป จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในเดือนมีนาคมนี้จะมีการทบทวนอีกครั้งเพื่อความเหมาะสมของทุกฝ่ายทั้งนายจ้างและลูกจ้างให้อยู่ได้ นายสนั่นกล่าวต่อว่ารัฐบาลได้มีการโรดโชว์ต่างประเทศมุ่งเน้นการเจรจาเรื่องการค้าการลงทุนกับต่างประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในประเทศไทย แต่สิ่งที่ท้าทายคือต้องจับตาดูต่อไปจะมีการลงทุนจากต่างประเทศหรือไม่ เนื่องจากประเทศไทยยังมีจุดด้อยเรื่องของความพร้อมด้านบุคลากร ปัญหาค่าไฟที่แพงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน นโยบายส่งเสริมรถ อี วี พลังงานสะอาด รัฐบาลให้ความสำคัญ ขณะนี้ประเทศไทยรุดหน้าไปมาก เห็นได้จากยอดขายรถ อี วี ในมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมา มียอดจองมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคการท่องเที่ยวของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ตั้งเป้าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทย สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ล้านคน จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทย ยี่สิบแปด ล้านคน ซึ่งช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้น และภาคการส่งออกทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะกลับมาเป็นบวกเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ มีต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทย จะทำให้ไทยส่งออกสินค้าได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม รัฐบาลและภาคเอกชน มีสี่ด้านที่เกิดความท้าทายที่ต้องทำงานร่วมกัน ประเด็นแรก ในปีนี้จะมี หกสิบ กว่าประเทศ จะมีการเลือกตั้งใหม่ การเลือกตั้งในสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญต่อภาคการค้าการลงทุนของประเทศไทย ส่งผลกระทบเศรษฐกิจไทยที่หลายฝ่ายต้องจับตา หากโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นสงครามยูเครน รัสเซีย อาจจะมีการเจรจายุติสงคราม ความขัดแย้งอิสราเอลและฮามาส รวมถึงจีนจะมีการปรับแผนการลงทุน ประเด็นที่สอง ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีที่ท้าทายความสามารถของประเทศไทย ต้องมีการพัฒนารุดหน้าอย่างรวดเร็ว ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เช่น ระบบราชการที่ต้องทำงานประสานกับภาคเอกชน ไทยเร่งพัฒนาศักยภาพทักษะบุคลากร ด้านภาษาและไอที ประเด็นที่สาม แก้กฎหมายกฎระเบียบ สร้างแรงดึงดูดให้บุคลากรต่างชาติ ได้อยู่ในประเทศไทยอย่างถาวรและยั่งยืน เนื่องจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เป็นอีกหนึ่งแนวนโยบายที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ และประเด็นสุดท้าย การแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นอุปสรรคต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งด้านท่องเที่ยวและการเกษตร นายสนั่นกล่าวด้วยว่า หอการค้ามีภารกิจสำคัญ เร่งลดความเหลื่อมล้ำ และยกระดับขีดความสามารถของประเทศ อย่างเป็นรูปธรรมและเติบโตอย่างยั่งยืน โดยคัดเลือก สิบ จังหวัด วางแผนพัฒนาให้เติบโตทุกด้าน มุ่งแก้ปัญหาความยากจน โดยรัฐบาลพร้อมสนับสนุน
คุณผู้ชมคะที่ดูไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้นะเป็นสาระที่ทำให้ทุกคนเนี่ยจะรู้เลยว่าวิธีการจัดการอย่างเป็นระบบที่มีทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนเนี่ยร่วมมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเราก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะการอบรมหลักสูตรการจัดการทางด้านความมั่นคงขั้นสูงหรือว่ามสรุ่นที่สิบหกให้กับผู้ชมได้ติดตามแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการคนหลังข่าวคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการแบบนี้ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ สิบห้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะได้หลากหลายช่องทางเลยทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะแล้วก็มีทั้ง YouTube ด้วยฝากกด Subscribe ด้วยนะคะทาง Facebook ทาง Instagram ทาง TikTok นะคะก็จะได้รับสาระดีๆแบบนี้ไปดูที่บ้านกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เช่นเคยนะคะหมดเวลาลงแล้วณัฐิชากร กลำพนันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป